มีทุกอย่างพ่อจะเทแล้วนะ
จริง
นี่ เป็นไง
โห ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ พ่อหิวน้ำ
น้ำในตู้เย็นไงลูก
น้ำในตู้เย็นหมดแล้ว
อ้าวไม่แช่กันเลยไม่มีน้ำกินนะสิ ไม่เป็นไรพ่อมีโทรศัพท์ของพ่อมีน้ำสารพัดเลย พ่อมีน้ำพิเศษนะพ่อจะเอาออกจากโทรศัพท์
พ่อ แต่นี่มันเป็นโทรศัพท์นะ มันจะกินได้ไง
เอ้ยมันทำได้เชื่อพ่อที่พ่อมีพลังวิเศษที่เอาน้ำมาให้ได้จะกินน้ำอะไรล่ะ
หรอ เอาน้ำสับปะรดก็แล้วกัน
น้ำสับปะรด น้ำสับปะรดสีไหนอะเหลือง
สีเหลืองค่ะ อันนี้
ๆอันนี้จิ้มเลย เอาเขย่าหน่อยดิเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย เอ้
นี่ค่ะ
ย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเดี๋ยวพ่อจะเทใส่แก้วให้เลยนะ หมอแตงโมหยิบแก้วให้พ่อหน่อยลูก โอ้เก่งนี่น้ำสีเหลืองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ที่อยากกิน นี่ไง คอยดูนะ มันจะมาจริงไหม เป็นไง
โอ้มาจริงด้วยค่ะ เจ๋งมากๆเลยนะคะเนี่ย
เอ้ยเป็นไง
โห ออกมาจริงๆด้วยค่ะ น่ากินจังเลย มันกินได้จริงไหมพ่อ
เฮ้ยมันกินได้จริง เดี๋ยวพ่อจะกินให้ดูเลยเดี๋ยวพ่อจะชิมให้ดูนะชิมนิดเดียว
เอาพ่อดู พ่อ หมดแก้วแล้ว
โอ้ โหโทษโทษลูกพ่อหิว
เอ้า
เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันเดี๋ยวพ่อเทให้ใหม่มันมีเยอะมันมีเยอะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีอีกลูกเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวพ่อจะให้ เดี๋ยวพ่อจะให้แตงโมกับส้มโอกินเมื่อกี้พ่อหิวไงขอโทษขอโทษแล้วกัน
ค่ะ ให้หนูกินอย่างเดียวแตงโมชิมเลย
ได้ นี่พ่อเอาให้ใหม่แล้วลูกเมื่อกี้พ่อหิวไง นี้พ่อให้แตงโมใหม่เลยน้ำเดียวกันเลยน้ำสีเหลืองอะเทแล้วนะ
เลยค่ะ ออกมาแล้ว
โอเค
ได้ออกมาแล้วค่ะแตงโมลอง
ให้แตงโมชิมเลย
ชิมเลย
น้ำสับปะรดที่แตงโมชอบไงเป็นไง เป็นไงลูกอร่อยไหมโอ้โห อร่อยเป็นไงน้ำพิเศษ
หมดแก้วเลย
เออ มันมีเยอะลูกมันมีเยอะเนี่ยในโทรศัพท์พ่อมีเยอะเลยเนี่ย
ในโทรศัพท์แม่
เออใช่โทรศัพท์แม่มีเยอะเลย
ข้าวมั่ว
เฮ้ยอะไรวะ ทีนี้มาถึงคิวส้มโอแล้วส้มโอจะเอาน้ำอะไรลูก
เอาน้ำสีฟ้าค่ะ
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยเลือกตามใจเลย
จะเอาน้ำสีฟ้า สมโมจะเอาน้ำสีฟ้าค่ะ
เลือกอะไรลูกเลือกเลย
เอาเป็นอันนี้ค่ะแต่ว่าหนูอยากกินน้ำสีฟ้า
มาแล้วเห็นไหมได้แล้วเห็นไหมสีฟ้าน้ำสีฟ้าใช่ไหมโอ้โหมีทุกอย่างพ่อจะเทแล้วนะ
โหสีฟ้าจริงๆ
นี่ เป็นไง
โห โหมีน้ำจริงๆด้วยเป็นน้ำบูฮาวาย
เป็นไง เชื่อพ่อไหมล่ะเป็นน้ำบูฮาวายสีฟ้า
เชื่อแล้ว
กินได้จริงนะลูกกินได้จริงกินเลย
โอ้
ดับกระหายได้ ไม่มีปัญหาไม่มีน้ำกิน
อยากกินน้ำบูฮาวายตอนนี้
มาหาพ่อได้เลยพ่อมีทุกอย่างเลย โอ้โห หิวใช่ไหมล่ะ
ค่ะหิวมากเลยค่ะ
รสชาติก็อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะเหมือนบูฮาวายเลย
เห็นไหมเป็นน้ำวิเศษ มีทุกอย่างมีทุกอย่างเอาเลือกได้อีกว่าจะเอาน้ำอะไรดี
เย
ต่อไปจะเป็นแตงโมเลือกแล้วแตงโมเลือกอ่ะแตงโมจิ้มเลยลูกจะเอาตัวไหนลูกเอาสีอะไรสีแดงสีแดงนี่น้ำอะไรอ่ะ
้ แตงโม น้ำสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ <laughs> นะสตรอเบอรี่หวานมากใช่ไหม พ่อก็มีใช่ไหมอยากกินน้ำอะไรก็ได้เลือกได้ตามใจชอบเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อจะเทใส่แก้วเลยดีกว่า เทแล้วนะ
ค่ะ
นี่ โอ้โห เป็นไงไหนชิมเลยชิมเลยอันนี้แตงโมเป็นคนชิม
โอ้ อาชิมเลย
เป็นน้ำสตรอเบอรี่โอ้โหใช่ไหม โอ้เฮ้ยโอ้โห หิวเลย พ่อบอกแล้วพ่อมีทุกอย่างอ่ะพี่ส้มโออ่ะต่อไปเป็นพี่ส้มโอเลือกแล้ว
มากเลย หวานมา ก โอเคค่ะ
พี่ส้มโอเลือกเลยจะเอาน้ำอะไร เลือก อ่ะพี่ส้มโอจะเอาน้ำอะไรลูกเลือกได้เมื่อกี้น้องแตงโมกินไปแล้ว
เอาน้ำเป็นน้ำองุ่นค่ะ
น้ำองุ่น นี่ออกแดงๆข้นๆหน่อยนะม่วงๆองุ่น เดี๋ยวพ่อจะเทแล้วนะ
ค่ะ
พ่อเทแล้วนะ
ค่ะ
น้ำม่วงได้แล้วลูกน้ำสีม่วงโอ้เค
โอ ได้แล้วลองชิมดูนะคะ
กินเลย น่าอร่อย โอ้โห น้ำใจไม่มีเลยน้ำใจ พ่อไม่ได้กินเลย พ่อได้กินครั้งเดียว
ได้กินอยู่ค่ะหนึ่งแก้ว
ฮะ หมดแล้วด้วย
พ่องั้นส้มโอขออีกนะ
โอ้ยมันหมดแล้วลูก
หมดอะไรมีอีกตั้งเยอะเลยเนี่ย
ไม่น้ำที่พ่อเตรียมมานะมันหมดแล้ว
อ้าว โอ้ยก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
เออ นะ น้ำที่พ่อเตรียมมาหมดแล้วมันไม่ได้วิเศษอะไรหรอกลูกมันอยู่ข้างหลังเนี่ยพ่อบีบ เออ พ่อยังไม่ใช่คนวิเศษอะไรอย่างนั้น
ไม
กินแค่นี้ก็พอแล้วน้ำห่วานกินเยอะไม่ดีลูกฟันผุ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เอาเฮฮาแค่นี้พอเพื่อนๆใช่ไหมเอาบายบายเพื่อนๆก่อนเป็นไง
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้พี่ส้มโอด้วยนะคะ ที่ช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอเค บายบาย
ย